ในขณะที่ประชาชนชาวเขมร ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ออกมาเหยียบธงชาติไทย แต่โดนคนไทยออกมาตอบกลับแบบผู้ดี มีมารยาททางสังคม ไม่สร้างความเกลียดชัง มันก็บ่งบอกว่าการศึกษาไทยเขาไประดับโลก เขาแยกแยะออกว่าอันไหนควรไม่ควร นี่แหละครับสังคมไทยนะครับ ผมเห็นแล้วผมรู้เลยว่า ทำไมครับ ต่างชาติเขาถึงมองว่าประเทศไทย น่าสนใจ น่าเที่ยว น่าอยู่ น่าเข้ามาค้นหา มันก็บ่งบอกว่าสังคมไทยมีการพัฒนาทั้งการศึกษาและวัฒนธรรม และนิสัยและบุคลิกของคนไทยนะครับ เห็นแบบนี้แล้วรู้เลยว่าทำไมชาวต่างชาติเขาไม่ไปเที่ยวเขมรนะครับ เขาถึงมาเที่ยวไทย เพราะชาวต่างชาติเขาได้เห็นการกระทำและการทำแย่ๆของคนเขมร นี่นะครับทุกคน เป็นหนุ่มไทยคนหนึ่ง เป็นลูกครึ่งด้วย เป็นคนดัง ทางโลกโซเชียลด้วย มันถึงรู้ไงครับนะ และทำให้ชาวต่างชาตินี่ เขารู้และเขาเห็นนะ นี่เขาเป็นลูกครึ่งด้วย เขาออกมาตอบโต้คนเขมรแบบผู้ดี แบบมีมารยาททางสังคม และเขาก็ยกธงชาติเขมร ถ้าคนเขมรเกลียดชังนะครับ เขาบอกว่าเราจะทำยังไง เราก็ไม่ควร ตอบกลับนะครับ เราไม่ควรเหยียบธงชาตินะครับ เขาบอกว่าเราไม่ควรสร้างความเกลียดชังให้กันและกัน เห็นไหมครับทุกคน ผมเห็นแล้วผมรู้ว่า เอ้ย ประเทศไทยนี่การศึกษาแนวคิดการพัฒนาเขาแยกแยะออกนะว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควร แต่คนเขมรไม่ใช่ครับ คนเขมรทำพฤติกรรมที่มันต่ำๆ มันทำให้ชาวโลกอ่ะเขามองคนเขมรในแง่ลบ นะ ประเทศเขมรทำไมไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็เพราะแบบนี้ไงครับ คุณนะครับไม่สร้างสังคมให้น่าอยู่ คุณ ไม่สร้าง พื้นที่ของคุณให้มีความปลอดภัย ให้นักท่องเที่ยวอยากเข้าไปหา อยากเข้าไปดู อยากเข้าไปดู อยากเข้าไปเห็นนะครับ ส่วนคนไทยนะครับ เขาทำอะไรเขาก็นึกถึงนะครับ ภาพลักษณ์ของประเทศนะ นึกถึงสิ่งที่จะตามมานะครับ การศึกษาไทยมันทำให้เด็กไทยนี่เขาไประดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกีฬาหรือการแข่งขันอะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับ มันทำให้คนไทยนี่ เขาพัฒนาได้เร็วกว่าคนเขมร ส่วนคนเขมรนะครับ ยังทำพฤติกรรมแย่ๆ นะครับ ยังออกมาทำสิ่งที่ชาวโลกเขาไม่เห็นดีเห็นชอบ มันเลยทำให้คนชาวโลกนี่เขาเบื่อหน่าย เขาเกลียดคนเขมร ก็เพราะแบบนี้ไงครับ เห็นไหมครับทุกคน คนไทยเขาออกมาตอบโต้โดยการที่ไม่จำเป็นต้องไปเหยียบธงชาติก็ได้นะครับ การแสดงออกมันมีหลายแบบหลายวิธีนะครับ ทำให้คนรู้ ทำให้คนเห็นว่า เฮ้ย เราต้องตอบยังไงนะครับ สมองมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ สำหรับคนเขมรนะครับ คนเขมรไม่มีการคิดนะครับ ไม่มีการเรียนรู้กับสิ่งที่ดี กับสิ่งที่จะตามมา กับสิ่งที่ทำพฤติกรรมแย่ๆ นะครับนะ ส่วนคนไทยนะครับนะ พี่คนนี้นะครับ เขาเป็นลูกครึ่งด้วยเนี่ย พอทีนี้เขาออกมาทำแบบนี้แล้ว ชาวต่างชาติเขาก็มาเห็น เขาก็ได้รู้แล้ว เฮ้ย ทำไมคนเขมรนี่ถึงทำแบบนี้ คนเขมรเขานิสัยเป็นแบบนี้เหรอ ทีนี้มันก็ทำให้นักท่องเที่ยวนี่ เขาไม่อยากเข้าไปเที่ยวแล้วนะ ประเทศคุณนะครับ ไม่น่าอยู่ ไม่ปลอดภัยนะครับ เข้าไปนะครับ แถมมีข่าวออกมาด้วยช่วงนี้นะครับ ข่าวเขมรนี่ออกมาแย่มากเลยนะครับนะ นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเขาไปเที่ยวเขมร ก็โดนล้วงกระเป๋านะครับ โดนชิงทรัพย์นะ คนเกาหลีนะครับ ไปเที่ยว โดนจับ โดนรีดไถเงินนะครับ โดนเรียกค่าไถ่นะ มันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขารู้นะครับนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ ใกล้จะเคาท์ดาวน์นะครับนะ คนไทยเขาไม่เคยทำอะไรที่มันแย่ๆ และจะส่งผลต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะ การเรียนการศึกษาไทยนะครับ คนไทยเขามีแนวคิดการอ่านนะครับ เขามีมุมมองทางด้านสังคมที่ดี และเขารู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำนะ เขามุ่งเน้นแต่การพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ใช่สร้างความเกลียดชังให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านนะ อย่างประเทศเขมรนะครับ ไม่มีวันเจริญครับ การศึกษาเขมรยังด้อยนะครับ ด้อยการพัฒนา เรียนวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับ ประชาคมโลกจะไม่ให้ความสนใจ นักท่องเที่ยวจะไม่เข้าไปเที่ยวประเทศเขมร นี่แหละผมถึงบอกว่าคนเรานะครับ การกระทำที่มันไม่ดีนะครับ มันก็จะส่งผลต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะ การศึกษาไทยนะครับ เขาเน้นการพัฒนาตัวเองและก็การสร้างสรรค์การพัฒนาประเทศ เขาไม่ได้เน้นสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้าน เด็กไทยเก่งกันทุกคนนะครับ ไประดับโลกกันแล้วนะครับ การแข่งขันอะไรนี่ เด็กไทยนี่ท็อปๆ ของโลกนะครับ การพัฒนาเศรษฐกิจก็เหมือนกันนะ แต่คนเขมรนะครับนะ เขาไม่ได้เน้นการพัฒนา เขาเน้นการรักชาติ รักสังคมนิยมของตัวเองนะ แล้วก็ไม่ให้ความยอมรับกับประเทศไทย อันไหนที่เป็นเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ย เขาจะเกลียด เขาจะผลักดันออกจากชีวิตของเขา และเขาจะไม่เปิดโอกาสมองโลกในแง่ดีนะครับ มองโลกในความสามารถ มองโลกในสิ่งที่มันเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นคนเขมรนี่นะ ไม่ต้องมาด้อยค่าคนไทยนะครับ ไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่อประเทศเขมรเอง ทำให้ชาวโลกรู้ ประชาคมโลกรู้นะครับ ชาวโลกได้เห็น ทีนี้นะครับ เขาก็จะผลักดันเขมรออกจากมุมมองของเขาครับ นักท่องเที่ยวก็จะไม่ไปเที่ยวเนี่ย นี่แหละครับทุกคนนะ โอ้โห ตอนนี้นะครับ ใกล้จะเคาท์ดาวน์ปีใหม่แล้ว นักท่องเที่ยวนะครับ เขาเข้ามาไทยวันหนึ่งนี่เป็นแสนๆ คนนะ นำเงินเข้ามาใช้จ่าย ทีนี้ประเทศไทยก็เกิดการพัฒนานะครับ เงินเข้าประเทศมหาศาล เพราะฉะนั้นเขมรไม่ต้องพูดว่าจะตามประเทศไทยทันนะครับ อีก 200 ปีก็ยังไม่ได้ครึ่งของไทยบอกเลย ถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ชาวต่างชาติไปเที่ยววันหนึ่งไม่กี่คนนะ เดือนหนึ่งไม่กี่เครื่องบินลงจอด จะเอาอะไรมาแข่งไทย จะเอาอะไรมาพัฒนา ก่อนจะพัฒนาประเทศ เราต้องพัฒนาบุคลากรของคนในประเทศเราก่อนนะ อย่างไทยนี่เขาพัฒนาบุคลากร พัฒนาสังคมนะครับนะ พัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้มันน่าอยู่ปลอดภัยสำหรับคนที่อื่นที่เขาจะมาเที่ยว มันก็สำคัญนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันก็ต้องมาจากประเทศเราก่อน ไม่จำเป็นต้องโปรโมทครับ ต่างชาติเขาโปรโมทให้เอง ประเทศไทยเขาเข้ามาแล้ว ทุกวันนี้สังคมโซเชียลมันแรง อันไหนที่มันดีเขาก็โปรโมทลง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่สิ่งดีๆ นักท่องเที่ยวเขาก็หันมาเที่ยวไทย สถานที่พักพิงนะครับ ให้ความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ น่าอยู่ นักท่องเที่ยวเขาก็แห่กันเข้ามานะ อย่างเช่นวันลอยกระทงนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามา โอ้โห เป็นล้านๆ นะครับ แต่เขมรนะครับ โปรโมทเอาวัฒนธรรมไทยไปบอกว่าเป็นของเขมร เอาไปเคลม แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาเข้าไปเที่ยวเข้าไปดู นี่แหละครับทุกคนนะ ทำอะไรก็ทำไปนะครับ ถ้าเราไม่พัฒนาสังคมของเรา ไม่พัฒนาบุคลากรของเรา ก็ไม่มีใครไปเที่ยว